รับฟังเสียงเล่าความเป็นมาของหัวปานวัดบอนมโคท <c oughs> างคณะดนตรีเขาก็บอกว่าอยากจะไปรโคมประกอบก็ไม่ใช่ปรโคมประกอบเขาจะสลับขั้นเ่อป้องกันความรำคาเขาบรนดาท่านพุทธบริษัทเพราะว่าคนหลายคนมีว่าอยากฟังพูดบ้างแล้วก็อยากฟังเพลงบ้าง ถ้าเพลงเรื่องของคนแก่นิบดาท่านพุทธบริษัทแล้วก็เรื่องของคนที่ตายเวลาพราะเวลานี้เป็นเวลาครบรอบร้อยปีเกิดครูพ่อปานแล้วก็ครบรอบร้อยปีตายครงพ่อปานขอโทษเราจะม่เวลาตายครงพ่อปานสินด้วยเพื่อแตมาเองก็ไม่ทราบว่าท่างเกิดบันไหนเดือนไหนกันแน่ มาเดาเดากันว่าเวลาเดืนแปดแรมสิบสี่ำาทุกปีขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านเคยเสียสละทรัพย์สินของท่านให้พระมาให้พระจัดฉลากทรัพย์สินที่มีอยู่บ้างเท่าไรนำออกมาหมดเอาไว้ใช้ตามสมควรเป็นการเสียสละทุกปี ถ้าถึงเวลาที่ท่านมรณะพาพก็มาตายอาวันแรมสิตีข้ามเดือนแปดเป็นวันที่ท่านบาเพ็ญกุศลหมดตัวอา <c oughs> ตมาก็เลยทึกทักเอาว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของท่านจะตรงหรือไม่ตรงเนี่ยอาตมาไม่ทราบเพราะว่าลืมถามท่านไปเป็นนั้นว่าเรื่องนี้แต่ว่า,าพาดครั้งยังไงแล้วก็ขอบันดาท่านพุทธบริษัทให้อภัยด้วย อาตอมาเองก็ไม่จะประกาศว่าเป็นสัพพ์ัญญูรู้อะไรไปทั้งหมดความจริงก็รู้หมดไม่ได้ไปเห็นรูปหลวงพ่อปานเขาไว้หนวดเขาให้แล้วก็หลังโกงภาพนี้ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งท่านตายไปไม่เคยเห็นเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่เคยเห็นหนวดหลวงพ่อปานไม่เห็นหลวงพ่อปานนั่งงอหลัง นี่เป็นอันวาามาตมานี่ไม่ใช่สัพพัญญูแน่เพราะไม่สามารถจะรู้ภาพนี้ได้คุยกันต่อไปดีกว่าตอนนี้ขอใน้นมว่าจริยาวัดมื่อเป็นพระนวะกะคำว่านวกกะแปลว่าใหมา่เป็นพระภิกษุใหม่การที่ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ใหม่ในพระพุทธศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใหม่ไปหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทเพื่อเดิมทีอยู่บ้านนุ่งกางเกงใส่เสื้อใส่หมวกพอมาถึงความเป็นพ้าเข้าก็กลายเป็นนุ่งสสบงคล้ายผ้าถุงของผู้หญิงแต่ว่ามีตัดข้างหน้าไม่ไม่ยประสานมีผ้าอังสะภายในเป็นเสื้อสั้นๆ สำหรับผ้าซับเนือ้อภายนอกก็ไม่ผ้าผ้าพื้นใหญ่รุ่มรามรุ่มรามผมและอีกอันหนึ่งก็คือสังขาติสำหรับผ้าดแกดูเลยขึ้นไปถึงีิษะผมเคยยาวก็กลับถูกตัดให้สั้นเกรียนกันเนื้อให้ผ้าเสื้อก็เปลี่ยนหัวก็เปลี่ยนมันดูคิ้วเมืองเราก็โกนคิ้วด้วย แต่ความจริงทางพระวีไนไม่ได้สั่งให้โกนคิ้วพระพุทธเจ้าเพียงสั่งให้โกนผมกับนโกนหนวดแต่คนไทยนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ทำทุกอย่างมันก็ไทยไทยไปหมดเลยล่อคิ้วก็ไปด้วยนี่เป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันใหม่ไปหมดผมที่เคยยาวก็ไม่มีผมจะเอาหวีน้ำมันมาใส่มันก็ไม่ได้ ใหม่ไปสมุดแล้วตอนนี้ความเป็นอยู่ก็ใหม่เคยอยู่บ้านจะบ,บริโภคอาหารเวลาไหนก็ได้พรอบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาต้องจำกัดเวลาไม่เลยเที่ยงวันหลังจากเที่ยงเปแล้วจะฉันได้แต่จะพะของที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตเท่านั้นนี่ก็มาใหม่ไปอีก ว่ากันทึงเรื่องอาหารบรรดาท่านพุทธบริษัทใหม่อีกเหมือนกันอยู่บ้านเราเลือกอาหารได้ต้องการเปรี้ยวได้เปรี้ยวต้องการเค็มได้เค็มต้องการเย็นได้เย็นต้องการร้อนได้ร้อนต้องการอาหารอ่อนอาหารแข็งได้สมความปรารถนาเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเราก็เลือกกันไม่ได้ ต้องบริโภคอาหารตามแต่ที่ชาวบ้านจะพึ่งนำมาให้ด้วยศรัทธานี่อันนี้ก็ใหม่อีกต้องอดใจเข้าไว้การเป็นพระในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของง่ายเป็นของยากถ้าเราจะเป็นพระกันจริงๆตอนนี้เวลาจะฉันอาหารอีกบรรดาท่านพุทธบริษัทจะต้องฉันตามระเบียบวิหนัย ฉันข้าวไม่ใช่คำโตเกินไปไม่อ้าปากกว้างเกินไปไม่ดังสุดๆไม่ดังจับๆถ้าเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าปรับเป็นโทษเมื่อเวลาฉันอาหารก็จะไม่จิกกับอาหาราคือข้าวที่ในจานแล้วในบัตให้เป็นหลุมลึกลงไปถ้าทําอย่างนั้นพระพุทธเจ้าปรับเป็นโทษต้องปาดให้สมําเสมอกัน แล้วเวลาจะฉันอาหารจะพิจารณาว่าสิ่งนี้มันอร่อยสิ่งนั้นมันอร่อยเราต้องการสิ่งนั้นเราต้องการสิ่งนี้ถ้าว่ามีจิตคิดอย่างนี้ลงนรกไปเลยพระพระท่านชอบลงนรกท <c oughs> ั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนจะฉันอาหารองค์สมเด็จพระวิชิตธมานบรมศาสนะันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ให้คิดพิจารณาเป็นอาหารเรป็นกูได้สัญญาคิดว่าอาหารที่เราได้มาทั้งหมดมีพื้นฐานมาจากความสขปรกเพือพันธัญญาหารทั้งหมดมีปุ๋ยสกปรกจักทุกประเภทสกปรกทั้งหมดมีกลิ่นมีขาวมีเลือดมีน้ำเหลืองน้ำหนองดูวิชาปัสสาวะในเมื่อเขามาปรุงเป็นอาหาร เรากินเข้าไปเราก็กินของสกปรกเมื่อพบของสกปรกแล้วทยังไงแล้วก็ต้องพิจารณาว่าร่างกายของเราทั้งหมดมันก็เลยสกปรกอันนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรากินของสกปรกเข้าไปมันได้สร้างเลือดสร้างเนื้อให้แก่กายร่างกายเกิดจา่ความสกปรกแล้วมันจะสะอาดที่ไหนการบริโภคอาหารของพระต้องไม่ถือว่าการกินนี้ เรากินเพื่อความอ้วนผีกินเพื่อความองสกินเพื่อโย่กิเลสให้เกิดขึ้นนี่มันก็ใหม่อ,อีกนาบรรดาท่านพุทธบริษัทลำบากใจไหมการบวชในพระพุทธศาสนาเราจะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องทอดสายตาพอสมควรแท่ชั่วแอดไม่ใช้เสียงดังเกินไปไม่วิ่งไม่กระโดดโลดเต้น ้าเป็นกิริยาอย่างเด็กไม่เกี่ยวสาวไม่มองสาวด้วยการปรารถนาในการมาคุณมันใหม่ไปหมดในบรรดาท่านผู้บริษัทเวลาจะห่มผ้านุ่งผ้าก็าตามต้องพิจารณาว,ว่านี่เราจะนุ่งจะห่มเพียงแค่ปกป้องความหนาวความร้อนความละอายเท่านั้นจิตใจไม่น้อมไปในความสวยสดสุดงามเพื่อเป็นการยั่วกิเลส ถ้าคิดอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเาเทศตรงแนะนำบอกว่าเชิญลงนรกตามสบายนี่เป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในเรการหนึ่งความปรารถนาในความร่ำรวยจงอย่ามีแก่พระเวลาที่จะบ้านเขาจะถวายจะตกไปใจเขาบอกว่าเอาไปใช้สมควรกับสมณะบริโภค ีนเวลาที่รับเงินรับทองของชาวบ้านเข้ามาเนี่ยอาตมาบอกตรงๆว่าอาตมารับอาตมาและคณะของอาตมาทั้งหมดยอมหน้าด้านแต่ว่าไม่ยอมใจด้านทั้งนี้เพราะอะไร้พวัพว่าแม่ต่หลวงพ่อปานท่านก็นบอกอย่างนั้นเหมือนกันบอกว่าพวกเรานี่ยอมหน้าด้านกันก็แล้วกันนะแต่จงอย่าทาใจด้านเขาทำไันยังไง เนื่องในองค์สมเด็ดเพจพระจอมไตรบรมไสษาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีบทหยัญไว้ว่าทิ่สุย่อมไม่รับรูปิยะอันเนื่องในเงินในทองด้วยมือของตนถ้ารับมาแล้วปรับเป็นบัตของเป็นนิสกีคือใช้ไม่ได้ให้โยนทิ้งไปตัวเองเป็นอบัตบาจิตตีคือจิตเป็นบาปปรับเป็นทบ แถ้าว่าพระวินในข้อนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดไว้เป็นกรณีพิเศษทรงตรัสไปว่าหยิบรับเงินเองก็ดีให้คนอื่นรับแทนก็ดีหรือว่าให้คนอื่นเก็บไว้เพื่อตอนก็ดีตนรู้อยู่ว่าเงินของเราอยู่ที่เขาปรับตามบัตรเสมอกันคือตัวเป็นของเป็นนิสคีตัวเป็นอาบัติมาจิตีจิตเป็นบาทเท่ากัน ไม่ลดจอนลงไปมาเวลานี้กาลสมัยไม่อำนวยบรรดาท่านพุทตบริษัทจะไปทางไหนก็ตามไม่มีใครเขาให้ให้ข้าวให้น้ำตามปกติเขาไม่ค่อยจะให้กันเดินทางไปหิวเข้าไปในร้านอาหารเขาเก็บสตางค์ขึ้นรถขึ้นเรือเขาก็เก็บสตงางค์ค่าผ่อนท่อสบายไม่มีใช่ไปหาที่เขาเขาก็เอาสตางค์ การงานจะเกิดขึ้นในคณะสงฆสร้างวัดสร้างวา่ซ่อมบสที่หายการ,ระเรียนเขาก็เอาสตังค์ป่วยไข้ไม่สมบายยารักษาโรคเราไม่ไปโรงพยาบาลอยู่ไกลแวะไปบ้านหมอร้านหมอที่ไหนเขาก็เอาสตังค์ดีไม่ดีหาหมอที่เป็นปัญญาไม่ได้ก็ไปหาหมอตีหมอตีก็เอาสตังค์จะทำกันยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะไม่หยิบเงินไม่หยิบทองอยู่ได้ไหมก็อยู่ไม่ได้แล้วก็หยิบทําเอาหน้าด้านดีกว่าใจดันทั้งนี้เพราะอะไรว่า,ตอ,า,า,รารตอนหน้าคนเราทําเรารับเงินกันต่อหน้าคนแต่ว่ารับหลังคนเราเก็บดีกว่าตอนหน้าคนทําตนเป็นคนเคร่งคัดมัธยัดไม่ยอมรับเงินรับทอง แต่ว่ามีเงินทองไว้ในปกครองของตนมันดาท่านพุพทธศาสน,นิกชนลองพิจารณาดูว่าประเภศนั้นน่ะหน้าท่านบางแต่ว่าใจด้านทั้งนี้เพราะอะไรว่าใจในยังสะสมทรัพย์แต่ตอนหน้าประชาชนบอกฉันไม่หยิบเงินไม่หยิบทองฉันติงคนเคร่งอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นมะเร็งทางใจรักษาไม่หายตายลงนรกก็หกชาวบ้าน หลวงพว่อปานยังเลยบอกว่าพวกเรายอมหน้านด้านแต่ว่าอย่าทำใจด้านเรื่องเงินเรื่องทองของเจ้าบ,บ้านที่ถวายมาจงรู้ตัวไว้เสมอว่าเขาสวายเราในสมัยที่เป็นพระถ้าเราไม่เป็นพระเขาไม่ให้ก็ต้องใช้อย่างพระแล้วเป็นแนะนำอีกว่าสำหรับเงินส่วนตัวได้มาปีนี้จงย้าให้ถึงปีหน้า ถ้ามันเหลือจากความจําเป็นแล้วก็สร้างท้าวาแลวัตถุในพระพุทธศาสนาหรือว่าทํำในส่วนสาธารณประโยชน์ให้หมดไปจิตใจจะได้ไม,ม่มัวเมาไม่เกี่ยวข้องในการเงินนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทนี่พระเข้ามาใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันใหม่ไปหมดต่อมาองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ปฏิบัติในเจดียาวัดทุกประการตามพระวินยัย พูดกันอย่างยอ่อยๆหลวงพ่อปานท่านทําได้เบนไว้แต่เรื่องรับต่ดตังต่อหน้าคนเท่านั้นท่านรับต่อหน้าคนคนเราถ้าจะโกหกกันบรรดาท่านพุทธบริษัทบอกชาวบ้านเขาก่อนดีไหมว่าฉันจะโกหกแล้วก็พูดให้ฟังหรือว่าถ้าเราจะโกหกเขาแล้วก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องจริงนะจําไว้ฉันจะพูดให้ฟังถ้าเราไปโกหกบอกเขาว่าโกหก ถ้าต่อมาก็ทราบเรื่องราวที่กล่าวไปเป็นเรื่องโกหกกับเรื่องที่เราจะโกหกให้เขาฟังแต่บอกว่านี่เป็นเรื่องจริงทุกอย่างแต่เจ้าบ,บ้านเขาไปรู้ทีหลังว่าโกหกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะให้อภัยคนประเภทไหนจะให้อภัยคนที่บอกว่าเป็นเรื่องจริงแต่วความจริงเป็นโกหกเรารู้ทีหลังแล้วรู้ก่อนแล้วว่าเรื่องนี้เขาโกหกเป็นนิทานเล่าให้ฟัง คนสองประเภทติบันดาท่านพุทธบริษัทลราอยากจะทราบว่าท่านเห็นว่าประเภทไหนดีนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของบัรดาท่านพุทธบริษัทจริยาวัดที่หลวงพ่อปานปฏิบัติในสมัยที่บทใหม่ๆสมัยนั้นก็มีการท่องนังเสด็ทั้งหาสวดมนต์ท่องนังเสด็เรียนแล้วก็บินน้ำบาตรปฏิบัติครูบาอาจารย์ทั้งคำครบวทุกอย่าง แล้วก็ไม่ส่งเสียงดังไม่ได้เมิดบทบัญญัติใดๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยปรมาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้คำแนะนำตเตือนใดๆที่ครูบบอาจารย์สอนปฏิบัติตามทุกอย่างงานหลวงไม่ขาดงานราดไม่เสียราดนะไม่ใช่ลาดงานหลวงก็คือว่าการทำวัดการสวดมนต แล้วก็การก่อสร้างทําความสะอาดวัดวารามปฏิบัติภูบายจรย์ท่านไม่ขาดนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของบรรดาประสงค์ท่านหลายที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาที่จะพึงปฏิบัติตามการแสดงการนอบน้อมแต่ท่านผู้มีอาวโสท่านดีมากบรรดาท่านพุทธบริษัท พระที่มีอาวโุโสก้ท่านท่านสวายความเคารพอย่างนอบนอบ้อมบางคนก็มาอย่างในฐานะลูกศิษย์ของท่านบาขอเรียนวิชาการต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้ขัดต่อพระพุทธศาสนาแต่ว่าท่านผู้นั้นแก่ภาษากว่าท่านก็สแสดงาการนอบนอบ้อมอันนี้น่าควรจะคิดไว้และยิ่งไปกว่านั้น การศึกษาที่บรรดาท่านพุทธบริษัททังหลายความประพฤติไม่ต้องห่วงเรื่องความประพฤติของท่านนี่ไม่บกพร่องแล้วก็ไม่หลอกลวงชาวบ้านไม่เมาในลาบยศสถิงเสริสุขแต่ก็ไม่ได้ตำหนิคนที่เมาในลาบยศสถิงเสริสุขน่ากลัวจะไม่เหมือนอาตมาอาตมานี่เป็นคนนอกคอกลูกนอกครูไปเสแล้ว ที่ใครไม่ปฏิบัติคือป่าฝืนประทำคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระปฏีแก้วอดพูดให้ชาวบ้านฟังไม่ได้ความจริงที่พูดให้ฟังไม่ใช่ประสงค์ร้ายมีความประสองค์อย่างเดียวคืออยาใ้ศาสนาขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดาคงอยู่ เนี่สำหรับหลวงพว่อปานมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูศึกษาพระปร,ะะร,ะประิยัติได้เป็นอย่างดีท่านบอกว่าเวลาบินธบัตท,ท่านก็จดหนังสือไปตอนหนึ่งเดินไปบินธาบาัตท,ท่านก็ท่องเดินกลับมาท่านก็ท่องในใจเวลาจะเรียนหนังสือไปเรียนที่วัดเจ้าเ,เจ็ดในไปกับอาจารย์เกี่ยวคู่หูกัน เวลาพายเรือไปแทนกระท่องหนังสือไปเอยเวลาพายเรือกลับแทนกระท่องหนังสือจิตของเราถ้าท่องอยู่ในหนังสือมันหาจิตมันก็ไม่พวงเรื่องอื่นต่อมาที่เรียนที่วัดเจ้าเจ็ในจบเรียบร้อยเจ็บร้อยจบแล้วหมายความนึกว่าครูบายการท่านเลิกสอนท่านบอกว่าท่านบอดต่อแล้วไม่มีอะไระสอน ท่านจริงท่านเรีนได้รวดเร็วมากเพียงสองบรรษาเท่าน,นั้นครูก็ยกล้อท่านจริงไปต่อที่วัดสุเกตจังหวัดพนานครอยู่ถึงบรรษาที่เจ็ดเรียนจบการกสมัยนั้นเป็นมูลกระจายแป่หนังสือที่แปลได้ก็แปลหนังสือธรรมบทมงคลอทิบณีตริยะสามน เป็นต้นแ้วก็วิสุทธิมัคอภิธรรม,มท่านมาได้สอบเป็นมหาปรริียากับเขาที่อาตมาทราบว่าท่านแปลอภิธรรมได้ก็เคยเอาอภิธรรมพิสดารไปให้แปลเอาวิสุทธิมัคบาลีไปให้ดูท่านเห็นวิสุทธิมัคท่านยิน้มเพราะว่าวิสุทธิมักในฉันคล่องมากเพราะว่าฉันมีเจตนารักในวิสุทธิมัคเป็นกรณีพิเศษ แสื่อมจาไป์จเกีเ่ยวนรกอวิธรรมเป็นกรณีพิเศษสามารถตั้งมีเคราะห์นายที่ทําได้ทุกเรียกว่าทุกทุกศัพท์ทุกตัวก็แล้กันทุกคำไอ้ศัพท์สัพเน่ฟังยงากเมื่อเรียนจบเรียบร้อยแล้วก็กลับมาวัดตอนนี้เข้าวัดบานนมโคเพราะเวลานั้นวัดบานนมโคนี่บางจริงๆ วัดเกือบจะหายไปเกือบจะหามีแต่นมโขก็มันกลงเกรงระบการทั้งปวงวัดเดิมตั้งอยู่ทางทิศเหนือทั้งต้นสตือธ้บรรดาท่านพุทธบริษัทไปเห็นตสตือใหญ่อยู่ทางด้านทิศเหนือนี่กลุ่มกุฏิเดิมตั้งอยู่สายนี้และพระโบสดเก่าอยู่ตรงกับเจดีย์ออกไปทางด้านทิศตะวันออก แต่ว่าเวลานี้บทเก่าก็ไม่มีกุฏิเก่าก็ไม่เหลือสําหรับกุฏิเก่าเนี่ยตัตมาเคยอยู่สมัยนั้นมีอยู่สามสี่หลังเคยรู้สภาพก็เคยเห็นสภาพของกุฏิเมื่อไปถึงวัดบานุโคนแล้วท่านอาจารย์เกี่ยวก็พร้อมจะตั้งต้อไใจกันสอนพระปริยัติทั้งด้านพระวินัยและพระบาลี แล้วก็เป็นนักเทศสอนไม่มีใครก็ให้เงินเดือนก็เทศกินเองบ้างเทศเอาเงินมาเรียงลูกศิษย์ลูกหาบ้างได้มาเท่าไรก็หมดพอบรรษาที่แปดก็สร้างพระเจดีย์ที่ปรลกฏองค์อยู่ในเวลานี้เป็นการเริ่มสร้างในงานแรกท่านดำดินดำทรายด้วยองค์เอง แล้วก็ต่อมาเรฤกุติบางส่วนเอาไปตั้งในส่วนที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันเวลานี้ไปที่หน้าเช่นใดฤกติแถวแวนั้นเป็นกุติเก่าๆที่ร้องพ่อฟันเกือเอาไปแล้วไปทําขึ้นใหม่เวลานี้อายุการผ่านใบไปมากแล้วไปที่หน้าเช่นใดยอย่างยิ่งอาตมา ไม่มีแรงเสร็จแล้วตั้งใจจะไปรื้อสร้างตึกให้ใหม่เปอาคารสองชั้นให้ทันสมัย <c oughs> แล้วก็กำลังร่างกายมันไม่ไหวนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้อายุหาตมาก็จะใกล้จะพอดีกับที่หลวงพ่อปานตายแล้วเพราะว่าพอดีแล้วก็เลยพอดีไปหน่อยง่อปานตายอายุายอะไรพอสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อายุท่านได้หกสิบสี่ปีนี่เวลานี้อาตมาอายุก็จะเข้ารอบอยู่แล้วเข้ารอบมรณะภาพความจริงมันควรจะตายเตั้งแต่ปีพศส,สองพันห้าร้อสิบห้าก็หมดในปีนั้นแต่ทำไมอยู่มาสร้างความํำคาญในแก่บรรดาท่านพุทตบริษัทได้ก็ไม่ทราบนี่เป็นจริยาวัฒนารที่บทใหม่ เมื่อท่านสร้างวัดก็สร้างสอนหนังสือก็สอนตรงแล้วก็เทศเลี่ยงพระเลี้ยงเนท่านบอกว่าพระเนรฆรวาสเต็มไปหมดเวลานั้นเป็นโรงเรียนโรงเรียนแรกเขาในเขตนั้นที่สอนกันในการใหญ่โรงเรียนเดิมคือวัดเจ้าเจ็ดตั้งแล้วก่อนแต่ว่าเล็กไปไม่ใหญ่เท่าโรงเรียนของท่านเป็นที่นิยมมากเพราะท่านเลี้ยงนักสื่อโดย ต่อมาก็สร้างอาคารึ้นหลังหนึ่งเป็นที่สอนโรงอภรระยติธรรมที่เซลาสร้างใหม่เวลานี้พระเซลามุกหน้าสองหลังที่เพียงมีถังน้ําข้างหลังสถานตรงนั้นที่เดิมเป็นโรงเรียนพระประยะิยติธรรมทาสีเขียวเนี่ยแต่มาอย่างจาได้นี่เป็นจริยาวัดที่ท่านบวชใหม่ๆความรจริงเป็นพระใหม่แปดพรรษาเกา้าพรรษาทําได้อย่างนี้ก็ดีเลิศ เมื่อย้ายกติเดิมไปสร้างใหม่เป็นสองแถวสร้างหอสมบตเสร็จสร้างถังน้ําสร้างโรงเรียนทระปฏิยัติธรรมแต่ก็ยังไม่ได้ทําพระอุโบสถยังไมไ่สร้างสลาใหม่ต่อมาก็ค่อเยอะขยายความรู้ใหม่เป็นสาธารณประโยชน์นั่นก็คือมีวิชาหมอเี่ว่าขั้นด้านจริยาภายใน เป็นหมอใหญ่ขึ้นมาแล้วตอนนี้ยาประจำของท่านคือใบามากากับขา่ากับใบามากากับยาแพกมี่สองขนานเตน่ํสำรับโรคก็เรียกสับจ์สั์ไม้เรียกโรคมีน้ำมนต์เป็นอัศจรรย์ด้วยความเป็นหมอนี่นั่นบรรดาท่านพุทธบริษัทสมัยที่อาตมาเข้าไปบวชใ,ใหม่ ปรากฏว่าท่านผูกเป็นนักปรา์ท่านหนึ่งมีนามว่านายใชยเอลานี่ตายแล้วแต่ยังก็ไม่ราบใช้นามสกุลว่ายังไงอาตมาไม่บอกเพราะใบดน้าไปเดิวเขาไม่ตายเข,า,า,ยขาจะฟ้องฐานหนิ่นประมาทพระรองหนังสือพิมพ์ด่าหลวงพ่อปานหาว่าใช้าชาวศิศาสตร์หลอกลวงชาวบ้านนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เป็นที่น่าสลดใจอย่างยิ่งที่พุทธพ่อปานมีความ,มทรงเคราะห์ศาสนาท,ง,านทงเคราะห์บรรดาบุุษชายและหญิงทั้งหมดที่มีความเคารพในาศาสนาขององค์สมเด็จพระสุคตบรมาสารสดาสัมมาสัมพุทธเจา้าท่านยจนเข็นใจมาราศารคปกระทท่านก็ไม่ได้คิดเงินคิดทองเอไยเลยเนึ่งตาตังก็ไม่ได้คิดข้าวท่านก็เลี้ยง อาหารตจก็ให้ไม่มีสต,ตังก็แถมซื้อยาให้อีกด้วยช่วยให้เขามีความสุขแต่ต้องว่าท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจของนายชายนายชายประกาศตรงมาซื้อพิมพ์ดาท่านศาสตร์เสียเทเสียเวลานั้นนังซสื้อพิมพ์ในต่างจังหวัดไม่ก็ได้อ่านกันแต่ว่าหลวงพ่อปานมีโรคศิลุกหาอยู่ในจังหวัดนครเป็นส่วนใหญ่ นับตั้งแต่เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ลงมาถึงข้าราชการก็ปรากฏว่าหลวงพินิษฐ์ตายกะหลวงประธานของวิจัยนำเอาหนังเสือพิยงฉบ,บัตรนั้นมาถวายท่านอ่านให้ฟังท่านก็ยิ้มบอกว่าช่งางก็เถอะตัวนั้นเขาจะจัดการตามกฎหมายท่านก็เลยบอกว่าจงอย่าไปทำเขาเลย เขาอยากทําก็ให้เขาทาไปย็ดสบายใจเขาเราก็นั่งสบายไม่เห็นมันมีประโยชน์มีโทษอะไรเขนด่าเราเท่าไรเท่าไรเราก็ไม่สึกไม่หลอนต่อหาว่าเราเลวถ้าเราปฏิบัติด,ดีที่อย่างมันก็ไม่มีอะไรจะเลวถามว่าเราเลวจริงๆใครใครเขาใครเขาไปชมเชยเราว่าดีเราก็ไม่ดีตามปากเขาพูด ขอเธอทั้งหลายจงอย่ากโกรธเคืองกับบุคคลที่ทําร้ายเราคือก็เอาลงหนังสือพิมพ์ดาเลย <S <S เป็นอนันว่าเรื่องราวนั้นก็ระงับไปแต่ว่าในใช้ทนไม่ไหวเพราะว่าโูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ท่านทนไม่ได้แต่ทุกรอเอาแล้วในใช้ก็ไปลงหนังสือพิมพ์ขอก็ามาแล้วก็ต่อมาเขาเองเขาก็มาขอก็ามากลุงพ่อปาน ท่านยินแย้มจำใสเป็นอันดี่นแสดงวจริยาวัตรอันนี้ที่ท่านให้อภัยกับบุคคลผู้ผิจจัดเป็นอนภัยทานสมกับที่องค์ที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบิตามานบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรบันดาแานพุทธบริษัทผู้รับฟังวงดนตรีเขาหันมามองดูนหน้า ขาบอกว่าหน้าเรื่องนี้เป็นเรื่องหน้าสลดใจมากขายะขอเป่าเพลงมอนเพราะว่าอย่างนั้นเป็นการประคมความดีที่หลวงพ่อปานให้อภัยกับในาใยชัวยโดยทำลายความชั่วให้ดีหน้าจิตหายไปให้มันตายไปคล้ายๆกับเปลงมอนนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพื่อโลกไม่ช้ำทำไม่เสียปล่อยเขาบันเลงไปสักครู่หนึ่งก็แล้วกันเอาไม่เกินสิบนาทีนะนักบวงดนตรี Jangan lupa like, share dan subscribe ya.